มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งจะชอบ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงพรณภาแซ่เจงค่ะ
ค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐวราไพวงศ์ค่ะ
ค่ะ
มาพบกับเราในมะสง
พี่
วี
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราได้มาพบกันก็คือวัน challenge day ค่ะ
ค่ะวัน challenge day นะคะ เป็นมหกรรมกีฬาเพื่อมวลชนนะคะ คือว่าเราจะมี ผู้คนมากมายนะคะ ในทั่วโลกเลยนะคะมาออกกำลังกายพร้อมๆกันค่ะ ในวันพุธสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ของเดือนพฤษภาคมค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมให้เด็กๆนักเรียนนะคะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมในวัน challenge day ก็คือได้ออกกำลังกายค่ะ
ใช่ ค่ะ ออกกำลังกายนะคะวันนี้นะคะทางโรงเรียนของเรามีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะคะ แล้วแต่ละคนเนี่ยนะคะก็ใส่เสื้อผ้าสีสันที่หลากหลายมากเลย สีส้ม สีแดงอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อให้มีความสดใสนะคะ ในวันที่เราจะออกกำลังกายกันค่ะ
ค่ะ ทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็มีภาพกิจกรรมสนุกๆนะคะ ในวัน challenge day มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลย
ใช่ ค่ะ
งั้นไปชมกันเลยใน
งั้น ค่ะ
ภาพกิจกรรม
คนละทาง ไปทางเดียวกันดิไม่ไปกับน้องทำไมอ่ะ
ที่เธอลองเข้ามาทักยังเห็นว่ารักใช่นี้ใช่นี้แล้วที่เข้ามาเพื่อแค่เธออะไรใช่นี้ใช่นี้มานั่งหลอกๆเพียงใจฉันแค่เป็นเงาถามว่ากี่โมงอยากได้เบอร์โทรใช่นี้ใช่นี้แล้วถามว่าเรียนกี่โมงอยากจะทรงผมใช่นี้ใช่นี้บอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าในใจได้สิได้สิต้องเททิ้งหมดต้องเททิ้งหมดกันเพราะความสวยใช่ไหม ที่เธอโทรมาทุกวันกะเกรงใจฉันใช่นี้ใช่นี้เมสเซจว่ารักคิดถึงกะทำฉันจึงใช่นี้ใช่นี้โทรชวนฉันไปดูหนัง
เร็วเร็ว
จะห่วงจะรัก เอากระโดดกระโดด กระโดดอย่ายืนอย่ายืนค่ะออกกำลังกาย มาครับไปเร็วๆ ให้ฝั่งขวาเดี๋ยวเรามาแกะลูกกันวันนี้ เดี๋ยวถ้าใครไม่เต้นนะ โยกเลยค่ะโยกเลย มีบางผู้
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ยิ่งจะชอบ
ค่ะภาพกิจกรรมของเราสนุกไหมคะ
ค่ะ มีการออกกำลังกายค่ะทุกคนเนี่ยค่ะตั้งใจกันออกกำลังกายมากแม้จะร้อนหรือจะเหนื่อยยังไงก็ยิ้มกันทุกคนเลย
ดูภาพแล้วมีสีสันสดใสมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบางคนนี่ใส่เสื้อนี่แบบเห็นชัดที่สุดเลย
ค่ะกิจกรรมนี้นะคะก็สามารถทำได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนแก่เด็กเยาวชนหรือว่าเราจะทำในสถานที่ที่ไหนก็ได้จะเป็นโรงเรียนหรือที่ทำงานหรือที่บ้านก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับออกกำลังกายนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นวัน
ค่ะ
challenge day ทุกๆวันเราก็ออกกำลังกายได้ค่ะ
ค่ะ ทางโรงเรียนของเรานะคะก็ขอเชิญชวนนะคะท่านผู้ชมนะคะที่รับชมอยู่นะคะให้ออกมา ออกกำลังกายกันนะคะในวัน Challenge Day นะคะหรือทุกๆวันเลยก็ได้เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเราค่ะ
ค่ะมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะในกิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ